ดูสิ ในแดนฝันแห่งนี้ ทุกอย่างต่างได้รับอนุญาต ทุกอย่างล้วนเป็นไปได้ พวกเรามาที่นี่ตามเป้าหมายของตัวเอง และทำให้มันเป็นจริงด้วยวิธีที่คาดไม่ถึง ไม่ว่าผลลัพธ์นั้นจะหอมหวาน มหัศจรรย์ ข่มขืน หรือกลายเป็นจริงก็ตาม มันก็คือคำตอบที่พวกเราต่างใฝ่ฝันกันทั้งนั้น เพราะงั้นเหตุใดผู้คนจึงเลือกที่จะหลับไหล ฉันคิดว่ามันก็เหมือนอย่างที่เธอพูด เพื่อที่ว่าวันพรุ่งนี้ จะได้ตื่นจากฝันพร้อมกับรอยยิ้ม